โฉมหน้าน้องมอดแฟนสาวสามารถพยัคฆ์อรุณที่สมรักคำสิงห์เป็นพ่อสื่อให้ เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสามารถพยัคฆ์อรุณเจ้าของฉายาเพชฌฆาตหน้าหยก อดีตนักมวยแชมป์โลกในวัย หกสิบ ปีด้วยความเป็นคนหนุ่มหน้าตาดีมีบุคลิกที่โดดเด่น ประกอบกับมีนิสัยเจ้าสำราญทำให้มีบุคคลชักชวนเข้าสู่วงการบันเทิง และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้าน สามารถพยัคฆ์อรุณพบรักกับแฟนสาวมอดธิดารา อายุห่างกันถึง สามสิบสอง ปีโดยได้พบรักตั้งแต่น้องมอดเรียนปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เนื่องจากคุณพ่อของแฟนสาวเป็นแฟนคลับ จากนั้นก็ได้สานสัมพันธ์ต่อซึ่งมีทางด้านเพื่อนรักอย่าง สมรักคำสิงห์เป็นพ่อสื่อให้กับความรักในครั้งนี้ด้วย โดยทางด้านสามารถพยัคฆ์อรุณและน้องมอดเคยเปิดใจในรายการคลับฟรายเดย์โชว์ถึงเรื่องราวในชีวิต พิสูจน์รักต่างวัย สามสิบสอง ปีหลังพ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ปลื้มห่วงมากห้ามไม่ให้คุยกัน แต่เพราะความรักจึงเอาชนะทุกอย่างและวันนี้ทางเราก็จะพาไปชมเปิดโฉมหน้า น้องมอดหวานใจสามารถพยัคฆ์อรุณ สาวที่หยุดหัวใจของผู้ชายคนนี้ไว้จะสวยขนาดไหนไปชมกันได้เลย